สวัสดีครับอยู่กับช่องควายไทยไล่ทุ่งอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้ก็ออกมาหาไทยงัวไทยควายไปให้พ่อแม่พี่น้องผมเบิ่งคือเก่าล่ะครับ ผู้ใดรวมตัวเข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ผู้ใดอยากได้งัวควายราคาพอฟังราคางามกับชาวบ้านก็กดกระดิ่งไว้เด้อครับครับผมได้เปิดราคาก็สิได้ลูกก้อนหมูเนาะพี่น้องเนาะเอามื้อนี้ก็มาเข้าเลี้ยงครับมื้อนี้ มาทั้งบ้านฉนวนครับตำบลบ้านดอนครับมาพ่อคอกควายเพิ่นนี่ครับคอกควายบักใหญ่เลยพี่น้อง มีควายตั้งหลายโตครับนี่ มาพ่อ วัยรุ่นเรากำลังเลี้ยงควายครับ ก่อนอื่นก็ไปหาเจ้าของเพิ่นก่อนพี่น้องครับนี่ ของเอิ้นอีหยังเนาะบัดนี้เนาะคือทรงวัยรุ่น <laughs> เอานะ ครับ
ครับสวัสดีครับผม
อันนี้น้ำซื้อจากหน่อยนะครับ
ชื่อนายจิตติพงษ์พรหมเมตตาครับผม
เป็นเจ้าของควายจากโตครับนี่
มีอยู่7ตัว8ตัวน้อยๆครับ <laughs> ยังพันมีนะครับมันเป็นฟาร์มพันได้
มีซื้อฟาร์มบ่ โอ้แต่ว่าสังเกตเบิ่งแล้วแต่ละตัวก็มีแต่งามๆที่แม่นบ่นี่
<laughs> ครับ
จักตัวนี้นะครับลูกเราได้มางามเจียงคนล้นแท้นี่
เป็นลูกสาวเบิ้มพันล้านครับ
โอ้ลูกสาวเบิ้มพันล้าน อายุจากปีจากเดือนแล้วครับ
3 เดือนคือเขา4 เดือนครับ
อ๋อ3 เดือนเบิ่งด้วยพี่น้องลูกเบิ้มพันล้านลูกเสียเบิ้มพันล้าน
ครับ
โอ้ย <laughs> เป็นอย่างตัวนี้คือให้แท้ โอ้แม่เพื่อนสูงเท่าไหร่ครับเคยลูกงามแท้นี่
137 38ครับ
โอ้กำลังมาตรฐานพอดีเลยเนาะ
ครับ
สำหรับเกษตรกรนักพัฒนาก็ต้องเอารุ่นนี้บ่
ครับ
โอ้เบิ่งควายแล้วมีแต่ละตัวมันมีแต่งามๆเลยครับนี่อันนี้เดี๋ยวบ่าวซ้ำน้อยนี่เดี๋ยวลูกเราได้ครับนี่
นี่ลูกเบิ้มเพื่อนครับ
โอ้ลูกเบิ้มคือกัน
ช่วยกับลูกเบิ้มครับ
เป็นตัวผู้มันบ่ครับนี่
ครับตัวผู้ครับ
ปาดมีแต่ตระกูลเบิ้มเลยด้วยสันฟาร์มนี่แม่พี่น้อง ตัวนี้เนี่ยจากปีแล้วครับนี่
นี่เพิ่งครบปีนึงครับ
ปีหนึ่งโอ้ความสูงเท่าไหร่แล้วนะปีหนึ่งนี่
130บวกอยู่ครับ
โอ้เบิ่งพี่น้องปีหนึ่งลูกเบิ้ม แต่ว่าเป็น
แม่บ้าน
แม่บ้านๆให้ลูกยากดีใส่แม่เพิ่นตัวใดตัวเพิ่นดี
นะครับ
แม่เป็นตัวพุ่นครับ
โอ้บ่แม่นแม่บ้านๆแล้วพี่น้องเอ้ยเบิ่งแม่เพิ่นดู
ได้ผมก็ได้
<laughs> อ้างบักใหญ่เลย มาเข้าไปเบิ่งแม่เพิ่นก่อนไป
ครับเขาไม่ได้ครับ
บ่ให้แม่นบ่
บอครับ
เบิ่งข้างนอกก็ได้อันที่จริงนี่ ว่าครับโอ้แม่กบแม่เข้าตีเนี่ยตัวใหญ่
ครับผม
เบิ่งพี่น้อง ฝนตกดีนะครับฝนห้องก็เบิดพี่น้องคอกแล้วก็ติเป็นจื้นๆจักหน่อย มึงดูครับหัวอู้นี่ครับแม่เพิ่นน่ะ บ่ตื่นกินบ่นะ <laughs> แต่ว่าขออภัยในความมืดด้วยครับมันอยู่ในห่ม
บอครับ
ปาดแม่นี่สูงเท่าไหร่ครับเนี่ย
136ครับ
136อายุจากปีแล้วครับ เต็ม
ไอ้มันลูก5 6ตัวแล้วครับ6ตัวในท้อง
ปาด10 กว่าปีแล้วรู้สันน่ะ
ครับ
พี่น้องเต็มจอปัดเลยครับ <laughs> โอ้อ่างบังใหญ่เลยครับ
ท้ องบีกุไทยได้8 เดือนครับ
โอ้ทองบิ๊กอุทัยอีกแล้ว
ครับ
แสดงว่าเป็น คอกที่กำลังเริ่มพัฒนาวะนะหรือพัฒนามาจะโดนแล้วเนี่ยคือมีแต่เราดีๆมีแต่ลูกดังๆพี่น้องเลยพวก
กำลัง พัฒนาครับผม
นี่เบิ่มพันล้านอยู่จากโตก็ซองโตตีว่าหันนะ
ครับ
เพิ่งปัวครับตัวผู้กับตัวเมีย แต่ว่าเราบ่ขายดอกเด้อพี่น้องไทยไปพี่น้องเบิ่งบรรยากาศซื่อๆครับ เราอนุรักษ์ไว้
ครับ เลี้ยงใจรักไว้ก่อน <laughs> พัฒนาไป
ผูกไว้ก่อนนะผูกไว้ก่อน มาชมโตได้อีกเบิดเนี่ยเบิดทั้งข้อมีจากโตก็น่าลืมทำเนี่ย
7 ตัว 8 ตัวน้อยๆครับ
แต่ตัวนี้นี่อีตัวนึงออกลูกไม่ติเนี่ย อ๋อนี่ครับตัวนี้ออกมือวานเป็นทั้งเบิดที่เราเห็นซีแม่เนาะ
ครับ
ซีแม่มีลูกเบิดทุกตัวก็จะเป็น8 ตัว นี่ครับของก็ออกมือวานครับ อันนี้ลูกไทยบ้านดีครับคือทรงตัวน้อย ลูกไทยบ้านโอ้ แม่กับไทยบ้านลูกกับไทยบ้านตัวเนี้ย ไม่ได้เบิ่มน้ำมู
จอบลอย
ไว้ไทยบ้านจอบลอยดิ
<laughs> ครับ
นี่ละพี่น้องกัน
หาพ่อพ่อ
เลี้ยงบ่ธรรมดานี่แหนมบ่ทันนี่มันลอย พี่น้อง โอ้นี่ตีลูกสายเบิ่มพันล้านอายุปีหนึ่งมาดิเนี่ย โอ้เบิ่งพี่น้องดูเบิ่งดากเบิ่งนั่นดูพี่น้องใครเบิ่งก็ซื้อได้ครับบ่แม่นเพิ่นเปิดราคาได้พี่น้อง ให้เบิ่งลูกเบิ่มดูครับผัวเบิ่งดู อายุปีกว่า สูงตอนนี้ก็130แล้วแล้วว่า130แค่ว่าน่ะ
ใช่ครับมาวัดเลยครับ
เอาเจ้าหัววัด
วัดแล้วดู
มันสิเห็นแต่ละเม็ดในวัดบ่ วัดเบิ่งซื่อๆได้พี่น้องวัดเบิ่งแท้ๆเลยครับนี่ ลูกเบิ่มลูกเสียเบิ่มพันล้าน โอ้ตัวนี้บ่ย่านแต่ละเม็ดพี่น้อง อะไรนะ
ถึงบ่
บ่ถึงดี
ก็ได้ใช้เลขอยู่
แปดเกาะ
29เนี่ยพี่น้องมึงอายุปีเดียวเด้ครับนี่ ขันฮอด 2-3 ปีนี่โอ้ยพุละ150 160พุละ
นี่แม่บ้าน
แม่บ้านๆอยู่ครับแต่ว่ากับบ่บ้านบันไดดอกอ้างบางใหญ่พี่น้องว่าหั่นนะ เอาไปแล้วลูกสายเบิ่มพันล้านเบิ่งหน้าตาลูกครับพุ่นรอเราเอาการว่าพี่น้อง ผู้ใดอยากได้ไปครอบครองกับคาเราปล่อยก็ติดตามผมเรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้อ
ครับมาเบิ่งตัวจริงก็ได้ครับ
มาเบิ่งตัวจริงครับกำลังเป็นบ่าว นี่กับแม่บ้านๆแต่ว่าให้ลูกสาวเบิ่มพันล้านคือกัน เบิ่งดูครับว่า ที่ตัวนั่นนี่ลูกใดทันหน้านั่น
บ่มีพ่อกันละ
ลูกบ่มีพอ
น้ำหาพ่อบ่พ่อ
ตายลูกใช้บ้านอีกแล้วพี่น้องโอ้แต่ว่าแม่ยาวไงได้เนาะตัวนั้นเนาะ
ครับ ครับนั่น140ได้อยู่ดอก
นี่ครับเรามีควาย8ตัวเป็นควาย กำลังเริ่มพัฒนาครับ ได้ลูกดังแล้วก็ลูกในท้องตัวนี้ท่านทับอีกว่าไหนนานน้อยลูกน้อยอยู่ติ
ทับ คุณพ้นไว้ครับ
ทับไว้อีกแล้ว
ครับ
ไหวลูกคือได้3 เดือนมาทับไว้แท้
<laughs>
เตียวพันแล้วแม่นั่นเนี่ยทับพอได้ไว้อีกแม่ไก่นั่น
บิ๊กเบิร์ดครับ
โอ้ต่อไปเราควายดังสิกองอยู่บ้านกันนวลเบิดนั่นแหละพี่น้องครับเดี๋ยวมาเบิ่งเอาเด้อครับนี่ ผัวครับเบิ่งควายเราแต่ละตัวดูพี่น้อง สำหรับผู้ใดมือใหม่เลี้ยงควายสายพัฒนาเราเคยมาศึกษาดูแลมาเล่นน้ำเราได้อยู่แม่นบ่ครับนี่
ครับมาครับวัยรุ่นทุนหน่อยครับ
ไว้รุ่นทุนน้อยโอ้ รุ่นนี้บ่น้อยเด้อครับควาย8ตัวนี่ จากน้อยรุ่นที่2รุ่นที่3ไปนี่เนาะพัฒนาไปเรื่อยนี่เนาะ ตัวนี้มันเป็นไหนนะมันอย่างนอนขี้ตมตี เบิ่งดูครับผมแม่เราคัดสรรระดับชาวบ้านไว้130ประมาณต่ำกว่า140มานิดๆเนี่ยพี่น้อง
มันหวน
กำลังขันมาตรฐาน เลี้ยงมาได้จากปีแล้วครับลืมถามได้นี่
ได้2 ปี 3 ปีนี่แหละครับ
ปี3 ปีแต่ก่อนเฮ็ดใส่ครับคือวัยรุ่นอยู่ก็ได้มาเลี้ยงควาย
โอ้ยตีกับเพชรงานอยู่กรุงเทพหมดแล้วครับติดโควิดก็เลยมา
เอา
ซื้อควายเลี้ยงอยู่บ้านเลย
โอ้ โอ้เป็นเข่าท่าเด้อเนาะบัดนี้เนาะเพิ่นกำลังฮิตพอดีเนาะ
<laughs> ครับ ผลกระทบ ครับผลกระทบ ครับ
เนี่ยครับเห็นว่ามีผลกระทบจาก โรคโควิดเขาก็มาสร้างอาชีพสร้างอย่างอยู่บ้านกันเพิ่นกำลังทำเงินให้บ่หน่อยแล้วเนาะควายซุมื้อนี่ก็เป็นราคาหลักหลายแสนหลักล้านก็มีพี่น้องค่อยพัฒนากันไปครับ เอาคลิปนี้ให้เบิ่งเป็นแรงบันดาลใจอีกคือเก่าแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง ผู้ใดสนใจในอาชีพเกษตรกรรมสายปศุสัตว์จังซี่ครับ มีทีมีทางแนวเฮ็ดแปลงหญ้าให้มันเฮ็ดของซี่กะ ค่อยพัฒนาไปเรื่อยครับมันบ่ขาดทุนดอกพี่น้องคันมันบ่เป็นโรคไตก่อนนะ
ธนาคารเดินได้แบบเนี้ย
เอาผู้ใด ครับผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ในเด้อครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ